ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
จากวันที่พากเพียร
ความหลังครั้งก่อน
สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
สะท้อนสถานดวงใจ
นางพันทิวา จางคพิเชียร
ควรเฝ้า หวนอาลัย
ผู้อำนวยการโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์
จะมีใคร คอย
วิทยฐานะ
ห่วง
ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ
เคยเอื้ออาทร จากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะค่ะคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปในครั้งสุดท้ายนะคะที่ตัวดิฉันเองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์นะคะจะได้มาพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคน นะคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะเป็น ปีที่ครบเกษียณอายุราชการ ซึ่งดิฉันดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์มาเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีนะคะถ้านับรวมเป็นรองผู้อำนวยการที่นี่อีกสามปีก็เป็นทั้งหมดสิบห้าปีนะคะ ตลอดระยะเวลายาวนานนะคะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ที่นี่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะคะจนถึงรุ่นปัจจุบันที่มีบุตรหลานเรียนอยู่ที่นี่นะคะ เอ่อดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยนะคะที่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่อง นะคะขอความร่วมมือเรื่องอะไรนะไม่มีเลยนะคะที่ผู้ปกครองจะจะไม่ให้โอกาสโรงเรียนนะคะไม่ตอบสนองโรงเรียนมีแต่ ให้ความร่วมมือใน ในเรื่องต่างๆเรื่องการเรียนการสอนนะคะของบุตรหลานท่านก็ดีหรือเรื่องช่วยเหลือโรงเรียนด้านทุนการศึกษานะคะด้านกิจกรรมต่างๆนะทุกๆอย่างผู้ปกครองให้ความร่วมมือ นะดิฉันก็อยากจะให้วันนี้นะเป็นวันที่ให้ผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบว่าที่เราร่วมมือกันมานะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหรือจะเป็นผู้ปกครองบุตรหลานนะคะเป็นคุณครูที่ร่วมกันดูแลนักเรียนโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์นะคะสิ่งที่ พวกเราปรารถนาดีร่วมกันนั่นก็คือเราต้องการให้เด็กนักเรียนของเราทุกคน นะในสถานที่แห่งนี้เป็นเด็กนักเรียนที่มีคุณภาพนำความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครู นะคะก็อยากจะฝาก กับผู้ปกครองทุกๆท่าน นะคะ จะในปัจจุบันนี้หรือในอนาคตต่อไปที่จะมีลูกหรือมีหลานนะคะที่จะเรียนโรงเรียนแห่งนี้ก็ช่วยกันประคับประคอง นะคะช่วยกันดูแลโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนของพวกเราทุกคนเพราะเราเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะให้มีความเจริญก้าวหน้า นะคะตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันที่เราต่างแปลกใจว่าอดีตมันเป็นอย่างไรนะคะเป็นอาคารไม้จนปัจจุบันเรามีอาคารเรียนมากมาย มีอาคารตึกนะซึ่งอนาคตก็จะมีอาคารตึกหกชั้นมีลิฟต์ซึ่งถือว่าเป็นความทันสมัย นะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ดิฉันได้ทำก็อยากจะขอมอบอานิสงส์ส่วนความดีคุณงามความดีที่ได้ทำให้กับผู้ปกครองทุกท่าน นะที่ ในช่วงสถานการณ์โควิดลำบากเนาะต้องดูแลบุตรหลานอยู่ที่บ้านเรียนหนังสือก็เรียนไม่สะดวกไม่ถนัดต้องเรียนทางออนไลน์นะคะก็ อย่าอย่าเครียดอย่ากังวลนะให้บุญกุศลที่ที่พวกเราได้ทำหรือตัวที่ท่านได้ทำก็ดีนะคะให้พวกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้ครอบครัว มีความสุขทั่วหน้าบุตรหลานมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จการศึกษานะเป็นที่หวังดังใจของผู้ปกครองทุกท่านนะคะขอขออนุญาตกราบลานะคะในวันนี้กับผู้ปกครองทุกๆคนนะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู